มันจบที่รุ่นเราจะจะจะไม่ให้ถึงเรื่องรุ่นเราอ่ะคือ
ตอนนี้สถานการณ์เรื่องของม็อบจุดจบของมันทางออกมีทางเดียวคือยุทธการไต่ลงทำไปเถอะจะทำอะไรก็แล้วแต่ไปไล่จับโน่นนี่นั่นจับแล้วไงไม่จบคอยดูนะไม่จบผมพูดมาแบบนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสาม ตราบจนถึงปัจจุบันก็ไม่จบมันอาจจะฟลุกอย่างที่ผมว่าก็ได้นะฟลุกอีกแล้วเนี่ยไม่จบ นะครับบอกจะจบในสัปดาห์ไม่จบเราไม่มีทางจบ นะครับดึงเกมเบนเข็มไปการเลือกตั้งท้องถิ่นนั่นจะเป็นทางออกส่วนหนึ่งแล้วมันก็จะกลับมาอีก ทางออกจะทำยังไงยืนยันนั่งยันตีลังกายันยังไงก็ต้องจบที่ยุทธการไทยลงนะครับเพราะการพัฒนาทางการเมืองไปจับกลุ่มแกนนำแล้วมันจะเกิดแกนตามแกนตามจะกลายเป็นแกนนำเพราะมีสิ่งที่เรียกว่า New Media สื่อที่เขาใช้ปัจจุบันเขาเรียกว่าสง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นประเด็นเรื่องของม็อบ ม็อบตอนนี้ก็ปรากฏว่า ก่อการจลาจลทุกวันเข้าสู่กระบวนการก่อการร้ายวางระเบิดเป็นจุดๆปาระเบิดเข้าใส่เจ้าที่มีระเบิดแสวงเครื่องมีการทำระเบิดเข้ามาเองนะครับเจ้าที่จับกุมอาวุธจริงได้เป็นจำนวนมาก นะครับที่เอามาทำร้ายเจ้าหน้าที่มีการปาระเบิดเข้าใส่เจ้าที่จนที่เจ้าที่หน้าเวอะไปครึ่งหนึ่ง นะครับไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะ ปรากฏการณ์ที่ว่าเป็นคลิปเสียงนะครับของม็อบที่ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าสาเหตุหลักๆที่เขาออกมาปะทะกับเจ้าที่นั้นเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
คือใครๆก็ไม่อยากให้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้หรอกก็คือตอนนี้มันแย่จริงๆคือมันแย่ในหลายๆส่วนด้วย ก็คือทางบ้านผมก็โดนผลกระทบเต็มๆอ่ะพี่จากเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
ก็เลยต้องออกมาเรียกร้องกันแต่ คือก็ออกมาทุกวันนะพี่ถามว่าเหนื่อยไหมคือเหนื่อยนะแต่ว่าเราหยุดไม่ได้อ่ะเพราะว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราแพ้มาแล้วอ่ะคือรุ่นผมไม่อยากแพ้กันอ่ะก็คือคุยกันแล้ว คุยกับพวกทะลุแก๊สทะลุฟ้าคุยกันหมดแล้วอ่ะคือยังไงศึกนี้ก็คือแบบให้มันจบที่รุ่นพวกผมอ่ะ
อืม
ก็คือให้มันจบที่รุ่นเราจะจะจะไม่ให้ถึงรุ่นรุ่นเราอ่ะคือมันต้องดีกว่านี้แล้ว
อืม แล้ว แล้วก็ยังเชื่อว่าการต่อสู้แบบทะลุแก๊สมันสร้างผลการเปลี่ยนแปลงได้ถูกไหม
อ่าอันอันนี้ก็ต้องขอแล้วแล้วแต่ความคิดของคนนะฮะแต่ว่า ถ้าเกิดไม่มีทะลุแก๊สเนี่ย เราไม่เราก็จะไม่มีกองกำลังที่จะคอยตึงแนวไว้ให้ตึงแนวไว้ให้พวกทะลุฟ้า ปาปาใสได้อย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่มีทะลุแก๊สทะลุฟ้าจะปาใสไม่ได้เลยก็คือจะโดนปิดหว่านล้อมหมด ก็คือเหมือน พวกเราอ่ะเป็นทะลุแก๊สพวกเรามา ตึงกำลังรวมพวกอาอาชีวะมาตึงกำลังมาคอยสู้อย่างเงี้ยก็คือให้จุดสนใจอ่ะมาหาทะลุแก๊สก่อน ก็คือให้ตำรวจทุกคนอ่ะขนกำลังมาหาทะลุแก๊สโดยให้เปิดทางให้ ทะลุฟ้าได้รวมผลได้ปราศัยให้ทุกคนเข้าใจ
อืม อืมเพราะเราก็เชื่อว่าแนวทางต่อสู้มันมีหลากหลายวิธี
ใช่มีหลากหลายวิธีครับ
ของเราก็คือแนวหนึ่งแล้วเราก็ เชื่อว่าการที่เราทำแบบนี้มันก็เหมือนกับการที่เรารักษาความปลอดภัยให้กับกลุ่มอื่นๆด้วย
ใช่
คิดอย่างนั้น
ใช่ครับ
อืม ก็ ตกใจหรือว่าเสียใจไหมกับการที่เราโดนดำเนินคดีหรืออะไร
ไม่เลยครับ คือ ทุกคนที่ต่างมามากับม็อบทะลุแก๊สเนี่ยคือทุกคนเตรียมใจไปหมดแล้ว
อืม
คือเราเราไม่เสียใจหรอกที่เราโดนจับหรืออะไรหรอก เรา เราจะเสียใจมากกว่าถ้าเกิดสิ่งที่เราทำไปวันนี้แล้ว มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยอ่ะ อันนี้คือจะเป็นสิ่งที่เราน่าเสียใจมากกว่าเพราะเราหมดหมดกันไปเยอะมากหมดแรงด้วยหมดกำลังด้วย แล้วพวกบางส่วนก็โดนจับไปด้วยอย่างเงี้ย
หลายคนบาดเจ็บด้วยเนาะ
คือ ใช่บาดเจ็บเจ็บตัวฟรีอีก แต่มันไม่เป็นไรทุกคนก็ยังเชื่อในหลักการเดียวกันหมดครับ
ในเชิงงานวิเคราะห์โดยทั่วไปก็จะมองว่าม็อบเนี่ยเด็กเหล่านี้ออกมาเคลื่อนไหวก็เพราะว่าเขาต้องการเป็นด่านหน้า นะครับป้องกันเพื่อที่จะให้ม็อบทะลุฟ้าเขาจัดงานได้เขาก็เลยเป็นม็อบทะลุแก๊สบุกลุยด่านหน้าปะทะเขากับทางเจ้าที่ บาดเจ็บเท่าไหร่เขาก็ไม่สนเขาพร้อมสู้ทุกอย่างปรากฏว่ามีนักการเมืองและพรรคการเมืองให้การสนับสนุนแต่จนถึงขณะนี้ตำรวจยังไม่สามารถ นะครับที่จะ หานักการเมืองและผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังได้และตำรวจว่าจะเคลียร์ให้จบภายในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ม็อบต้องจบไม่จบ ฟันธงก็เดินเกมแบบนี้ตำรวจไม่จบ นะครับเพราะการแก้ปัญหาของเขาเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุแต่คำพูดของเด็กเนี่ยน่าสนใจนะ เขาบอกว่า เขาต้องการจะจบที่รุ่นเขาคำพูดวาทกรรมเหล่านี้ ไม่ใช่คำพูดวาทกรรม นะครับของเด็กล่ะมันได้ชุดความคิดและชุดวาทกรรมมาเราสังเกตให้ดี นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าทำไมเกิดการปะทะทุกวัน นะครับแล้วก็ขยายตัวเป็นวงกว้างมากขึ้นมากขึ้นและมุ่งหน้าไปสมรภูมิจุดเขาเรียกว่า deadline dead dead air deadline หรือว่าจุด สังหารเนี่ยบริเวณดินแดงอยู่ตลอด ในเชิงการสังเคราะห์อธิบายหุ้นส่วนทราบนะใจเย็นนะหลักเหล่านี้เขาเรียกว่ากลยุทธ์การก่อการจลาจลหรือการก่อการร้าย การก่อการจลาจลมีเป้าหมายอะไรให้เกิดความวุ่นวายการก่อการร้ายเพื่อเกิดอะไรให้เกิดความระส่ำระสายภายในประเทศภายในเมืองภายในเขตนั้นๆโดยเป้าหมายสูงสุดคือการเจรจา นะต้องเข้าใจ ตอนนี้เขาต้องการเจรจากับใครเขาต้องการเจรจากับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์หรือเปล่าไม่ใช่ ย้ำนะไม่ใช่ ดูจากไหนดูจากการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพดูจากการเผาจุดสำคัญสำคัญล่าสุดก็ไปเผา ซุ้มเฉลิมพระเกียรตินะครับจนท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนฉุนแตกเลยนะครับว่าตำรวจทหารปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้ยังไงในขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าจะจับกุม คนร้ายมาให้ได้ ทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเกิดขึ้นจากอะไรเพราะการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเพราะเข้าใจว่าจับแกนนำแล้ว แล้วปล่อย แล้วก็สาวผู้บงการแล้วจับปล่อยสาวผู้บงการแล้วพอแกนนำเข้าคุกหมดแล้วความชอบธรรมแกนนำมันน้อยลงพอแกนนำน้อยลงเสร็จ มันก็เหลือ อ่าเขาเรียกว่าม็อบขนาดเล็กขยายตัวเกิดขึ้น ทำไมเป็นแบบนี้ไม่เหมือนจากอดีต ทำไมต้องไปใช้ยุทธการไตรรงค์ที่ผมพูดอยู่ตลอดเวลาเพราะรู้อยู่แล้วเพราะสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เขาเรียกว่าการพัฒนาทางการเมือง ในอดีตเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เขาใช้ว่าม็อบมือถือโทรศัพท์มือถือเรียกกันมามาร่วมชุมนุม ยุคปัจจุบัน มันยุคนิวมีเดียหรือสื่อใหม่ นะครับ กองบัญชาการนะครับสงครามไซเบอร์ของเขายังคงมีอยู่ตอนนี้ก็มีการเริ่มเข้าสู่กระบวนการจับกุมแล้วจับกุมแอดมินนะฮะที่เป็นกลุ่มราษฎรออกมาทำอ้างว่าเป็นสำนักข่าวเป็นนักข่าวสื่ออิสลงอิสระเรื่องเขาเนี่ยเพื่อที่อ้างว่าเป็นสื่อมวลชน นะทั้งที่มันไม่ได้เป็นหรอกนะมันเป็นม็อบแหละนะมาอ้างเป็นสื่อมวลชนมาแฝงตัวตอนนี้ก็เจ้าที่ตำรวจก็เริ่มรู้ตัวจะจับบอกจะเคลียร์ให้ได้ภายในเจ็ดวัน ภายในสัปดาห์นี้ให้จบไม่จบหรอกนะครับมันจะ go so big ไปเรื่อยๆนะครับตัวที่จะมาช่วยได้เนี่ยคือการเลือกตั้งท้องถิ่นมันจะเบนเกมไปอีกทางหนึ่งนะครับเป็นการชั่วคราว นะเป็นการชั่วคราวนะย้ำนะ ตอนนี้สถานการณ์เรื่องของม็อบจุดจบของมันทางออกมีทางเดียวคือยุทธการไต่ลงทำไปเถอะจะทำอะไรก็แล้วแต่ไปไล่จับโน่นนี่นั่นจับแล้วไงไม่จบคอยดูนะไม่จบผมพูดมาแบบนี้ตั้งแต่เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ตราบจนถึงปัจจุบันก็ไม่จบมันอาจจะฟลุกอย่างที่ผมว่าก็ได้นะฟลุกอีกแล้วเนี่ยไม่จบ นะครับบอกจะจบในสัปดาห์ไม่จบเราไม่มีทางจบ นะครับดึงเกมเบนเข็มไปการเลือกตั้งท้องถิ่นนั่นจะเป็นทางออกส่วนหนึ่งแล้วมันก็จะกลับมาอีก ทางออกจะทำยังไงยืนยันนั่งยันตีลังกายันยังไงก็ต้องจบที่ยุทธการไทยลงนะครับเพราะการพัฒนาทางการเมืองไปจับกลุ่มแกนนำแล้วมันจะเกิดแกนตามแกนตามจะกลายเป็นแกนนำเพราะมีสิ่งที่เรียกว่า New Media สื่อที่เขาใช้ปัจจุบันเขาเรียกว่าสงครามไซเบอร์ นะครับสงครามไซเบอร์ถูกใช้ไปทั่วโลก นะครับสู้กันหลักๆตั้งแต่ของมหาอำนาจตอนนี้ก็มาสู้กันเรื่องของวัคซีนของมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายด่ากันไปด่ากันมาด่ากันมาและก็ด่ากันไปใส่ร้ายกันไปเพื่อให้ตัวเองขายวัคซีนของตัวเองได้ดีที่สุด นะครับตอนนี้วิธีการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนะให้ตำรวจไล่จับม็อบ ยิ่งจับ ยิ่งปะทะยิ่งไปสลายการชุมนุมยิ่งเกิดความวุ่นวายผมบอกแต่แรกอย่าไปจับอย่าไปอยู่เฉยๆนิ่งๆใจเย็นๆใจร้อนหลักคิดที่กำลังทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะฮะรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่มีกำนันสุเทพเทือกสุบรรณเคยใช้มาก่อนแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ม็อบจึงยาวนานถึงสามเดือนแต่คราวนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เละยิ่งกว่าตั้งแต่ปีห้าสาม กันยายาวจนถึงปัจจุบันจะข้ามปีแล้วยังไม่จบเลย ยิ่งทำนะม็อบยิ่งขยายตัวมากขึ้นเพราะอะไรมันสร้างความโกรธแค้นไงและคราวนี้เขาใช้หลัก ที่เรียกว่าทฤษฎีเรดการ์ดทฤษฎีเรดการ์ดคือเด็กและเยาวชนยิ่งไปจับกุมเด็กยิ่งไปทำอะไรกับเด็กเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมันเนี่ยมันจะลุกฮือขึ้นมามากขึ้นมากขึ้น ถึงกันม็อบแต่น้อยนะครับเกิดความวุ่นวายนะครับเกิดการจลาจลเกิดขึ้นสิ่งที่มันจะไม่ควรเกิดเลยทั้งหมดมันคือคนไทย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่คือคนไทยต้องจับหลักดีก่อน วิธีการจะจบยังไงมันต้องสาวผู้บงการผู้บงการอยู่ต่างประเทศตอนนี้หลบอยู่ต่างประเทศกันหมด นะเพราะรู้ว่าจะเกิดการปราบปรามเกิดการกวาดล้าง ถ้ายังเดินเกมแบบนี้ต่อไปนะ ยังไปไล่มันคือมีสองหลักหนึ่งไล่จับกับสองให้ให้เข้ามาจับ นะครับไอ้เข้าให้มาจับนี่คือยุทธการไต่ลง นะครับถ้าทำให้มันถูกก็จบแล้วแต่ตอนนี้ไม่กล้าทำกลัวมันจะเป็นอย่างนั้นก็ไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฟังจากคำพูดวาจาของเด็กมันถูก ปลูกฝังทางความคิด เปลี่ยนแปลงทางความคิดจนเขาเหล่านี้คิดว่ามันคืออุดมการณ์ถามว่าเขาสู้เพื่อใครมันก็ไม่รู้อ่ะ บอกรุ่นก่อนสู้มาสู้มาจะต้องจบที่รุ่นผมให้ได้มันจะจบยังไง เอ๊ะจบยังไง จะเข้ามามีอำนาจเหรอจะเป็นประธานาธิบดีไม่จบหรอกมันเป็นไม่ได้ ทำไมเด็กพวกนี้ทำไมคิดแบบนี้ เด็กมันมีความกล้าหาญแต่มันขาดปัญญา ผู้ใหญ่อะมีปัญญาแต่ขาดความกล้าหาญ มันกลับกัน นะครับพอมันกลับกันเสร็จอำนาจเนี่ย สงครามเป็นเรื่องของวัยรุ่น อำนาจมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ถ้าเราเข้าใจหลักปรัชญาเหล่านี้เราจะรู้ว่าไอ้เด็กพวกนี้มันจะทำไปเรื่อยๆนะครับยิ่งยิ่งเกิดเหตุมันก็ทำยิ่งเกิดเหตุมันก็ทำยิ่งสร้างอะไรอาชญากรที่ก่ออาชญากรรมเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นและเขาจะเต็มใจตั้งใจในการก่อการร้ายอย่างสมบูรณ์เหมือนกลุ่ม อาร์ เค เค และกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ผมนึกบอกแต่แรกว่าอย่าไปทำด้วยวิธีนี้ ก็ลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน นะครับปัจจุบันก็เห็นแล้วจับกุมได้อาวุธปืนจับกุมได้ระเบิดแสวงเครื่อง จับกุมได้ระเบิดที่ทำขึ้นมาเองแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจ การจับกุมได้ลักษณะเช่นนี้เป็นสิ่งปกติเพราะเป็นการพัฒนาทางการเมืองมีการขู่ นะฮะมีการบุกไปจะไปพระบรมมหาราชวังบุกค่ายทหารโน่นนี่นั่นมีการปาระเบิดปาอะไรขึ้นมาแปลกใจไหมผมไม่แปลกใจผมเรียนเตือนแต่แรกว่ามันจะหนักกว่าปีห้าสามเพราะมีการพัฒนาทางการเมืองมันอาจจะฟลุกก็ได้ รัฐบาลยังเดินเกมแบบนี้ต่อไปเตรียมพร้อมได้เลยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเผากรุงเทพมันจะหนักยิ่งกว่าการเผากรุงเทพอีก นะครับถ้าเดินเกมแบบนี้ต่อไป นะครับยืนยันนั่งยันตีลังกายันนะที่ผมเขียนเรื่องยุทธการไตรรงค์ขึ้นมา วางแนวคิดยุทธการไตรรงค์ขึ้นมา เป็นหลักคิดที่ถูกพัฒนาจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เมษายนและพฤษภาทะเลเพลิง ยุทธการไตรรงค์จะยุติทุกปัญหา เจ็ดวันจบเกลี้ยงเลย เหมือนที่ผ่านมานะครับเคยแก้ปัญหาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ยุทธการไตรรงค์เจ๋งกว่าผมย้ำว่าเจ๋งกว่านะ เจ๋งกว่าสลายการชุมนุมจากการ จลาจลปีห้าสองและปีห้าสามยุทธการไตรรงค์เจ๋งกว่าเยอะ ควบคุมสถานการณ์ได้อย่าง เนียบอะ เนียนลึก แม่นยำ ชะงัดทั้งนอกในประเทศ นะครับ และก็จะสามารถทำให้ประเทศกลับมาสงบได้ในทันที แต่ถ้ายังเดินกลยุทธ์เดินแบบเดิมต่อไปเนี่ย จะ หนักกว่าเดิม อำเอ๋ยอำนาจมีเงินฟาดซื้อมาได้มิใช่หรือมีอำนาจแต่ไร้คุณธรรมในกำมือแล้วอย่ายื้อหอบหิวโหยกอบโกยกิน มีอำนาจผนวกบวกเงินตราเสือก็ติดปีกกล้าไต่ฟ้าเหินอานุภาพทำลายชาติจึงมิอาจประเมิน ที่ยับเยินคือประเทศไทย ใช่ไหมเอ่ย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทยนั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือน กับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เจ็ดสิบปี อีกสี่เดือนกับสี่วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช